ทีนี้นะคะเรามาดูพลังงานของเดือนมกราคมกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างมีดาวอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ วันที่สามมีนาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็เคลื่อนตัวเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ซึ่งราศีมีนเนี่ยก็เป็นราศีธาตุน้ำที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกหรือความรักอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอยู่ในมุมองศาที่ดีนะคะ จังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะ move forward นะคะทำอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะมีข่าวดีแบบกระทันหันนะคะ หรือว่าถ้าที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ได้โชคดีเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าอยากจะออกเดทอยากจะลองนะคะ ในเรื่องของการแบบไปเจอผู้คนนะคะทำงานอดิเรกที่เราชอบนะคะ เพราะว่าจริงๆมีเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็น spiritual นะคะ ความสุขนะคะ หรือว่างานอดิเรกเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ จะได้เจอคนถูกใจนะคะ จากการทำที่เราสิ่งที่เราชอบก็ได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไปดูนะคะว่ามีนของคุณเนี่ยอยู่ในบ้านไหนนะคะ อย่างเช่นโมอยู่ในบ้านห้านะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นความสนุกความจอยนะคะ หรือว่าการไปใช้ชีวิตที่ชิลๆรีแลกซ์นะคะ ก็จะมีความสุขในเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสจะได้เจอความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูวันที่หกนะคะ ดาวอังคารเดินถอยหลังนะคะ จากลีโอเข้าสู่กรกฎนะคะ กรกฎเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกหรือความรักนะคะโมมองว่าธีมของเดือนมกราเนี่ยเป็นธีมของความรักจริงๆนะคะ เป็นธีมของความสุขนะคะ หรือเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะ เพราะว่าลีโอเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเดินอยู่ในลีโอก็คือการที่ทำอะไรที่มัน outstanding นะคะ คนเห็นนะคะ เป็นอะไรที่แบบ จับต้องได้เนาะมองเห็นนะคะ แต่ว่า Cancer เป็นอารมณ์ของอารมณ์ความรู้สึกอะค่ะ ความรักความ joyful ในตัวเองดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะเดินถอยหลังหมายความว่า เราควรจะกลับเข้ามาในตัวตนของเราในความสุขในชีวิตของตัวตนของเราจริงๆ หรือว่ารวมถึงครอบครัวนะคะ คนในบ้านเนาะแล้วมันอยู่ในมุมองศาที่รวมกันในเลข แปดสิบแปด นะคะ ดังนั้นถ้าเรากลับมาทำการบ้านกับตัวเองนะคะ มาทำในสิ่งที่เราชอบจริงๆ มองถามตัวเองในสิ่งที่เอ๊ะสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆในชีวิตคืออะไรที่มันทำให้เรามีความสุขอะค่ะ หรือเบสพื้นฐานนะคะ ในการทำอะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกคนนะคะ ที่ให้เขามีความสุขมากขึ้น มันก็จะนำพาความมั่งคั่งมาให้กับคุณได้นั่นเองค่ะ แล้วก็โมมองว่ามันเป็นจังหวะเวลาที่เราทำการบ้านกับตัวเองในเรื่องของความรักเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของความ abundant หรือความรักที่ไม่จำกัดนะคะ มองเห็นความล้นเหลือของจักรวาล หรือว่ามองว่าความรักมันไม่ใช่สิ่งที่มีเงื่อนไข หรือเป็นสิ่งที่จำกัดตัวตนของเรา แต่มันเป็นสิ่งที่ abundant มันมั่งคั่งเหลือเฟือ แล้วมันสามารถไหลเข้ามาได้เรื่อยๆในตัวตนของเรานะคะ แล้วก็วันที่แปดนะคะ ดาว พุธเนาะเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ มังกรเป็นการสื่อสารอะไรที่มันเป็นมีความภูมิฐานนะคะ มีความน่าเชื่อถือนะคะ ดูแบบจับต้องได้ลูกแบบ ซี อี โอ นะคะ ดังนั้นเนี่ยการสื่อสารตั้งแต่วันที่ แปด เป็นต้นไปนะคะ ก็ควรจะเป็นการสื่อสารที่ดูมีความน่าเชื่อถือนะคะ เช่นบางคนอาจจะวางแผนในการทำเว็บไซต์นะคะ ทำเพจของตัวเองนะคะ หรือว่าทำอะไรที่ดูรู้สึกว่ามันมันเข้าไปอ่านรายละเอียดเราแล้วเห็นเราว่าเอ้คนนี้เนี่ยดูแบบมีความรู้จริงๆนะ ดูจับต้องได้จริงๆนะ ดูแบบพูดแล้วดูน่าเชื่อถืออะค่ะ มากขึ้นนะคะ แล้วก็การสื่อสารเนี่ยมันก็จะต้องเป็นสิ่งที่แบบอาจจะต้องมีกระดาษนะคะ มี paper นะคะ มีใบรับประกันนะคะ หรือมีรีวิวของลูกค้านะคะ มันจะทำให้การสื่อสารของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะทีนี้พอวันที่ สิบสี่ นะคะ full moon เข้าสู่ราศีกรกฎเห็นไหมคะ มันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักความสุขทั้งนั้นเลยนะคะ กรกฎก็เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือความสุขในชีวิตนะคะ หรือเรื่องของบ้าน Home Family Life นะคะ ครอบครัวซึ่งมันตก ยี่สิบสาม องศาที่มันเป็นเลขของชีวิตนะคะ ที่ ห้าสิบเก้า ลิบดานะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่แบบโสดอยู่นะคะ ก็อาจจะ manifest นะคะ หรือขอพรความสุขในชีวิตนะคะ ให้เจอเส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่ดี หรือว่ารวมถึงความรักที่เป็นความรักที่ใช่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าใครมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเอ้ย เราจากอยากจะแบบทำให้มันประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ย ก็เป็นจังหวะที่ดีในการที่จะ manifest นะคะ ให้เกิดความสุขในชีวิตนะคะ แล้วก็พอวันที่ ยี่สิบ นะคะ ซันไซเข้าสู่ราศีกุมเนาะ ก็จะเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับราศีกุมก็จะเป็นช่วงจังหวะของแบบ เอ่อ Aquarius Season นะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่เกี่ยวข้องกับงานไอเดียนะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับ innovation นะคะ คุณอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันมีความแปลกใหม่มากขึ้น มีไอเดียมากขึ้นนะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับไอเดียความคิดสร้างสรรค์หรือ ไอ ที เทคโนโลยีเนี่ย ก็จะเด่นในช่วงนี้นะคะ มันเข้าเวลาตีสามนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะเวลาที่เหมือนเป็นการสตาร์ทในการ create ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นนะคะพอช่วงปลายเดือนนะคะ ดาวพุธนะคะ จะเข้าสู่ Aquarius นะคะ จาก Capricorn เข้า Aquarius นะคะ การสื่อสารมันก็จะปรับมากขึ้นนะคะ มันอาจจะเป็นการสื่อสารที่แบบเน้นใน ไอ ที มากขึ้น เช่น สื่อสารในโลก Public Online นะคะ หรืออาจจะเป็นการสื่อสารที่มีความ unique นะคะ คนเห็นจำได้ ฟังคุณครั้งแรกแล้วรู้สึกจำได้นะคะ แล้วมัน sextile กับ North Node North Node คือเส้นทางที่ใช่นะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะสื่อสารในเรื่องของการทำอาชีพของตัวเองนะคะ การ announce นะคะ การประกาศออกไปนะคะ จะดีมากๆเลย เพราะว่าพอวันถัดไปมันจะเป็น new moon นะคะ ก็คือการเริ่มต้นใหม่ ซึ่ง Mercury มัน conjunction กับ Pluto ดังนั้นการสื่อสารอะไรที่เป็น new beginning ในเรื่องงานของคุณนะคะ ในการที่จะ launch project ใหม่ๆ หรือการที่จะเริ่มต้น start อะไรบางอย่างเนี่ย มันก็จะเป็นจังหวะที่ดี เพราะว่า มัน conjunction กับพลูโตคือมันจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงแบบระยะยาวในชีวิตของคุณ หรือว่ามันเป็น big impact หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆในชีวิตของคุณได้เลยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงทั้งหมดนะคะ รายเดือนเนาะของเดือนมกราแต่ทีนี้เราไปดูในแต่ละราศีกันบ้างนะคะ ว่าควรจะโฟกัสในเรื่องอะไร แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่จะเกิดในแต่ละราศีนะคะ